ปลูกมะพร้าวน้ำหอมยังไงให้รอด สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกผู้ทุกคนนะครับมื้อนี้ผมสิมาเล่าประสบการณ์การปลูกมะพร้าวจากประสบการณ์จริงของผมนะครับเนาะ ผมปลูกมะพร้าวน้ำหอมตอนนี้มาได้5 เดือนกว่าแล้วครับ และตอนนี้มะพร้าวผม รอด 100% ทุกต้นครับ ผมปลูกอยู่ภาคอีสานนะครับเนาะอยู่สารคามเนาะครับ เป็นดินทราย ดินทรายปนดินล้วนเนาะครับเนาะ ที่แรกมาปลูกก็คิดว่ามันสิรอดบ่มันสิเป็นมะพร้าวให้บ่น้อย้านแต่มันตายเนาะครับเนาะสำหรับคนที่สนใจนะครับบ่เคยปลูกมาก่อนบ่รู้ว่าสิปลูกแบบใด ก็ลองทำตามผมเบิ่งนะครับเนาะไปชมกันเลยครับอย่างแรกนะครับเราต้องหาเลือกซื้อต้นพันธุ์มะพร้าวนะครับจากแหล่งที่เราเชื่อถือได้เนาะครับ เราต้องหานะครับหาข้อมูลเพอบางทีเราเอามาปลูกเนี่ยมะพร้าวมันกลายพันธุ์เนาะครับเนาะมันบ่เป็นมะพร้าวน้ำหอมครับมันเป็นมะพร้าวกระเทินนะครับเนาะบ้านเราเอิ้นมะพร้าวกระเทิน สิเป็นน้ำหอมก็บ่เป็นสิเป็นมะพร้าวใหญ่ก็บ่เป็นจั่งซี้นะครับเอามากินน้ำก็บ่หอมบ่หวานนะครับเนาะ เราสิหาซื้อได้จากไสเราก็ต้องเข้าไปหาข้อมูลใน Facebook นะครับเพจ Facebook มีร้านมีสวนมะพร้าวให้เลือกเยอะเลยครับทุกมื้อนี้ เมื่อเราเลือกได้แล้วเราก็สั่งมะพร้าวมาเมื่อมะพร้าวมาถึงเราก็ตรวจสอบนะครับเนาะแกะกล่องตรวจสอบเบิ่งนะครับ เราสั่งมามันได้มะพร้าวตามครบตามที่เราสั่งบ่ เพราะว่าผมนี่ ตอนนั้นผมสั่งมา20ต้นนะครับ สวนส่งมาให้ผม10ต้น ผมก็เลยต้องเช็คของใหม่นะครับเนาะแล้วก็โทรกลับหาเจ้าของสวนให้เขาส่ง มะพร้าวกลับมาให้ผมอีกนะครับเนาะอันนี้เราก็ต้องถ่ายคลิปวิดีโอไว้นะครับเนาะตอนแกะของตอนรับของนะครับเนาะ ว่าเราได้บ่ครบอีหลีนะครับเนาะเมื่อได้มะพร้าวมาแล้วนะครับมาฮอดสวนเราแล้ว ให้เรานำมะพร้าวมาพักไว้ที่ร่มนะครับเนาะที่ร่มโดนแดดรำไรรำไรนะครับ พักไว้ประมาณ1 อาทิตย์ ให้มันปรับเข้ากับสภาพอากาศบ้านเราก่อนนะครับ มื้อแรกอย่าฟ้าวรดน้ำนะครับเด้อ ให้รดมื้อที่สองเพราะว่าบักพร้าวมันสิซอกตายเนาะครับเพราะมันเดินทางมาไกลเนาะครับเนาะส่วนสิมาฮอดเราก็4-5 มื้อเนาะครับ ก็อย่าฟ้าวรดน้ำเลยนะครับพักไว้ก่อน แล้วก็ให้รดน้ำมื้อเว้นมื้อเนาะครับเนาะหลังจาก พักไว้แล้วเนาะครับบางคนเราอาจจะ ใส่ถุงชำเลยนะครับเนาะใส่ถุงชำอนุบาลไว้เพื่อที่ให้บักพร้าวเราต้นใหญ่ก่อนจั่งค่อยเอาไปปลูกก็ได้เนาะครับเนาะแต่สำหรับคนที่อยากปลูกเลยนะครับ ผมแนะนำให้ปลูกตอนเย็นนะครับ4 โมง 5 โมงแลงเนาะครับเนาะ จะดีนะครับเพราะว่าบักพร้าวเราสิได้พักเนาะครับได้พักยามคืน แล้วก็ได้ตั้งโตได้เนาะครับยามเช้าจะมาโดนแดดมันก็สิ ช่วยให้บักพร้าวเราบ่เฉาเนาะครับเนาะ เราสิลงปลูกแล้วครับเราก็ขุดหลุมเนาะครับ ตาม สภาพพื้นที่ของเราเนาะครับบ่ต้องไปขุด กว้างเมตรลึกเมตร คือจั่งบางคนที่เขาบอกเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันบ่จำเป็นผมว่าเนาะบางทีเราปลูกบักพร้าว20ต้นนี่เราสิมาขุดกว้างลึกเป็นเมตรนี่เราคงขุดบ่ไหวเนาะครับเนาะปลูกบ่ไหวแน่นอนเมื่อยตายก่อนพอดีเนาะครับเนาะให้ขุดเอาตามที่เราคิดว่าเราขุดไหวเนาะครับเอาตามความเหมาะสมของเราเนาะครับเนาะ แล้วก็รองก้นหลุมนะครับเนาะรองก้นหลุมนี่ก็ให้ใส่ปุ๋ยนะครับสูตรเสมอ สูตรเสมอคือปุ๋ยอิหยังเนาะครับ สูตรเสมอก็คือสูตร 16 16 16 หรือ 15 15 15 เนาะครับเนาะ อันนี้คือเขาเอิ้นสูตรเสมอนะครับ มันสิติดอยู่ข้างกระสอบปุ๋ยนะครับ เราสามารถหาซื้อได้ตามร้านการเกษตรนะครับ ขายของการเกษตรทั่วไป เขาสิมีแบ่งขายถุงละ 20 บาท ถุงละ 40 ถุงละ 100 เนาะครับเนาะ รองก้นหลุมแล้วเอาดินกลบลงไปเนาะครับ ดินกลบปุ๋ย แล้วก็เอาฟางหรือเศษหญ้าคลุมด้านบนปุ๋ย ให้ฮากมันได้ระบายอากาศลงไปก่อนไปหาปุ๋ยนะครับ หลังจากนั้นก็ปลูกบักพร้าวหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับเนาะ เอาบักหน่วยบักพร้าวลงไปเลย หันหน้าไปทางทิศตะวันออก เฉียงลง 45 องศาเนาะครับเนาะ อันนี้คือเพิ่นบอกอีหลีครับ ผมลองเฉียงลง 45 องศาแล้วต้นบักพร้าวมันสิตรงขึ้นเองเนาะครับเนาะ ต้นบักพร้าวของเรามันสิตรงขึ้นเองอัตโนมัติเนาะครับ มันสิยืดนำแดดเนาะครับ แล้วก็จั่งค่อยกลบดินลงไป บ่ต้องกลบหมดอันหน่วยบักพร้าวเด้อครับเด้อ จ่งไว้ให้มันเหมือนเป็นหลังเต่านะครับ เหลืออันเปลือกบักพร้าวไว้ บ่ต้องกลบดินหมด ให้มันเหมือนเป็นหนังเต่านูนๆ ให้เขาได้มีอากาศหายใจนะครับ ปลูกแบบนี้บักพร้าวสิโตเร็วนะครับเนาะ หลังจากปลูกลงไปแล้วเนาะครับ ให้เราหดน้ำเลย หดน้ำให้ชุ่มเลยเนาะครับ เพราะว่าช่วงปลูกแรกๆ ต้นบักพร้าวเขาต้องการน้ำในการเจริญเติบโตเนาะครับ หดให้ชุ่มเลยนะครับเนาะ บ่ต้องไปย้านมันตายเนาะ หดให้ดินมันชุ่มเลย เมื่อผ่านไปสัก 2 เดือนเนาะครับ บักพร้าวเราก็สิเริ่มติดรากเนาะครับ มันสิอยู่ได้ด้วยตัวเองเนาะครับ ตอนนี้นี่ น้ำนี่บ่จำเป็นต้องหดทุกมื้อก็ได้เนาะครับ อาจจะเป็นอาทิตย์ละสองเทื่อสามเทื่อก็ได้นะครับ แล้วให้เราใส่ปุ๋ยนะครับ ช่วงนี้ช่วง 2 เดือน 3 เดือนนี่ให้ใส่ปุ๋ย เพื่อที่สิส่งต้นบักพร้าวให้เขาโตขึ้นเนาะครับเนาะ ใส่ปุ๋ยจัก 2 ช้อนแกงเนาะครับเนาะ สูตร 16 16 สูตรเสมอคือเก่าล่ะครับ ใส่ปุ๋ยลงไปเลยครับ โดยการพรวนดินรอบต้นบักพร้าว แล้วก็ใส่ปุ๋ยลงไป ต้นบักพร้าวเราก็สิใหญ่เร็วเนาะครับ เฮ็ดแบบนี้สิใหญ่เลยนี่ครับ เพราะว่าบักพร้าวเขามักเค็มอยู่แล้วนะครับเนาะ ให้ใส่ปุ๋ยสองเทื่อสามเทื่อก็บ่เป็นหยังนะครับ แต่ก็เว้นระยะให้เขาแหน่นะครับเนาะ ให้เขาได้กินปุ๋ย บางต้นนะครับ อาจจะบ่ใหญ่คือหมู่เนาะครับ เป็นใบเหลือง เป็นใบซีด เป็นคือจั่งขาดสารอาหารเนาะครับ อันนี้เราต้องเสริมให้เขาเนาะครับเนาะ ขาดสารอาหารก็เลยต้องให้ปุ๋ยกับให้เกลือนะครับเนาะ เอาไปกำหนึ่งกำมือเลยนะครับเนาะ กำไปเลย แล้วก็ไปโฮยโฮยโฮยนำใบนำต้น ให้มันซึมลงไปนำโคนต้นไปเลยเนาะครับเนาะ แล้วก็หดน้ำเนาะครับเนาะ ผ่านไปสัก 2 อาทิตย์ มันสิเขียวขึ้นครับ อันนี้ผมเฮ็ดเบิ่งแล้วนะครับ ต้นนี้ของผมนี่เหลืองครับ เป็นคือจั่งมันสิตกนรกเนาะครับ ภาษาอีสานเขาเอิ้นตกนรก แต่มันบ่แม่นเนาะครับ มันขาดความเค็ม เราต้องเพิ่มความเค็มให้เขานะครับเนาะ ผมก็เลยเอาเกลือใส่สองกำมือเลยครับต้นนี้ สักพักเนาะครับ 2-3 อาทิตย์เขียวขึ้นอีหลีครับ เขียวขึ้นแบบ ขึ้นมาเป็นต้นแข็งแรงสมบูรณ์คือหมู่เลยครับเนาะ เนี่ยครับ ตอนนี้ก็น่าจะรอดแล้วครับ 100% แล้วก็เขียวแข็งแรงแล้วครับ แตกยอดแตกแทงยอดขึ้นมา เพื่อที่สิใหญ่ขึ้นไปเรื่อยแล้วครับนี่ ตอนนี้อยู่สวนก็โตหมดแล้วครับ ใหญ่หมดแล้วครับ เนี่ยครับ ตามที่เห็นนี่แหละครับ รอด 100% แล้วครับ รับรองทำตามที่ผมบอกนะครับ ผู้ใดปลูกก็รอดครับ เฮ็ดแบบนี้บ่ต้องไปดูแลมากมายครับ ปลูกบ่ยากครับบักพร้าว ขอแค่เราใส่ใจมันจักหน่อย สังเกตเบิ่งต้นมันเนาะครับเนาะ ตอนนี้ของผมก็รอดหมดเลยนะครับเนาะ มื้อนี้ก็มีวิธีปลูกบักพร้าวมาเล่าสู่กันฟังส่ำนี้เนาะครับเนาะ ถ้าคลิปนี้ดีก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เกษตร นาสวนผมนำเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ